ปีนักษัตรอะไรใช้สีอะไรถึงจะปังนะครับ ในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเกิดปีนักษัตรอะไรเป็นธาตุอะไรก่อนนะครับ คนที่เกิดในปีชวดปีกุลจะเป็นพลังของธาตุน้ำคือปีนักษัตรเป็นธาตุน้ำนั่นเอง ปีละวอกปีละกาเป็นธาตุทอง หรือธาตุโลหะ นะครับ ส่วนปี ขานปีเถาะเป็นธาตุไม้ ปีมะโรงมะเมียเป็นธาตุไฟ ปีฉลูปีมะโรงมะแมจอเป็นธาตุดิน เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเกิดปีนักษัตรอะไรเป็นธาตุอะไร คราวนี้เราจะมาเข้าใจในวงจรธาตุก็คือ น้ำกำเนิดไม้ ไม้กำเนิดไฟ ไฟกำเนิดดิน ดินกำเนิดทองหรือโลหะ โลหะกำเนิดน้ำ เช่นคนเกิดปีชวดหรือปีกุลเป็นธาตุน้ำ สามารถเสริมด้วยธาตุไม้ หรือธาตุน้ำและธาตุโลหะก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุข้างหน้าและธาตุข้างหลัง และในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าธาตุแม่หรือธาตุลูก ก็สามารถเสริมพลังของธาตุน้ำได้เป็นมงคลอย่างยิ่งครับและอาจารย์มีข้อห้ามก็คือน้ำไม่ถูกกับไฟ เพราะฉะนั้นไม่ควรมีสีที่เป็นสีแดง สีฉูดฉาดไว้อยู่ในห้องนอนของเรานะครับ